สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพนะคะ วันนี้มาพบกับป้าแมวยามเย็นอีกแล้วนะคะ ว่าจะไม่ไลฟ์เนาะว่าจะไม่ไลฟ์นะคะ เอฟ ซี ก็บอกป้าแมวมีลูกไม้สวยๆนะเอามาแบ่งปันมาขายกันบ้าง อย่าเก็บไว้ป้าแมวไม่ได้เก็บนะคะ วันนี้ได้ลูกไม้มา แค่นี้นะคะ เอฟ ซี ได้ได้มาแค่นี้เลยนะ ไม่มีแล้วนะคะป้าแมวไปหา หาจน ถึง <laughs> แบบก้นสวนคือไปไปดูว่าหน้าไหนจะสวยเป็นลูกไม้อย่างไรนะคะ ที่ป้าแมวเคยเลี้ยงไว้เนาะ เอฟ ซี นี่นะคะ ได้มาแค่นี้เองนะคะ เอฟ ซี วันนี้ป้าแมวส่งฟรีนะคะ ซื้อสองต้นป้าแมวส่งฟรีนะคะ ให้ซื้อสองต้นขึ้นไปนะคะ ซื้อสองต้นส่งฟรีจ้ะนะอันนี้ขอสองต้นนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยนะคะท่านผู้ชม ถ้าถ้าปลายทาง อ่าปลายทาง ปลายทางป้าแมวขอยี่สิบบาทจ้ะค่าส่งนะคะ สมมติว่าอ่ะต้นไม้ป้าแมวเนี่ยต้นละหนึ่งร้อยบาท เอฟ ซี ซื้อสองต้นก็เป็นสองร้อยถ้าปลายทางสองร้อยยี่สิบบาทจ้าถ้าโอนก็คิดแค่สองร้อยนะคะ นี่ป้าแมวพูดแนะนำเอ่อแนะนำเอ่อเป็นวิธีการส่งให้ของป้าแมวนะคะ เดี๋ยวป้าแมวมันจะพามาชมด้านนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะ เป็นบัวหิมะนะคะนี่นะคะ โตขึ้นมาเขาจะแดงแบบนี้นะคะ นี่เขาก็เริ่มมีเกสรมาแล้วนะคะนี่นะเริ่มเริ่มนั่นมาแล้วเดี๋ยวป้าแมวก็จะทำการผสมเกสรผสมดอกเขานะคะ นี่คือต้นแม่ของบัวหิมะนะคะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะ นี่นะคะ เบอร์ป้าแมว add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะคะ เอฟ ซี add ไลน์ทั้งสองเบอร์นะคะ เดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะ จะมีมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ตลอดนะคะ บอนสีถูกๆ ราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวป้าแมววางเบอร์โทรไว้ก่อนนะ นี่นะคะ เจ้าถุงทองก็แอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นบอนสีนะคะสวยสวยมากนะคะ นี่นะป้าแมวมีมาแบ่งปันต้นนี้มีมาสองต้นนะคะ นี่นะคะเป็นบัวหิมะ กัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ นี่นะคะ ร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีค่ะ นี่นะคะร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีต้นเดียวก็ส่งฟรีนะคะ ร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่นะคะ โอนแบบโอนนะคะร้อยยี่สิบบาทเนาะปลายทางร้อยสิบร้อยสี่สิบบาท นะคะร้อยสี่สิบบาทปลายทางนะคะ คือบวกเพิ่มไปอีกยี่สิบบาทเนาะเพราะป้าแมวขายธรรมดาคือร้อยยี่สิบบาทพร้อมโอนนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ เอฟ ซี ส่งฟรีนะคะ ต้นเดียวก็ส่งฟรีจ้ะ ต้นเดียวส่งฟรีนะคะ ปลายทางคิดร้อยสี่สิบบาทนะคะนี่นะคะ บัวหิมะนะคะ วันนี้ป้าแมวมีมาสองต้นนะ ค่ะได้มาแค่นี้ค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ นี่นะคะ กัดสีมาสวยแล้วนะคะบัวหิมะนะนี่เป็นใบมะขามเขาหล่นมานะคะ นี่นะคะเขาโตไปเขาจะกัดสีเหมือนเหมือนแม่เขาเลยนะคะ บัวหิมะนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เป็นบัวหิมะจ้ะ สวยๆนะคะ บัวหิมะ ค่ะต้นนี้ต้นนี้เป็นเทพกนกนะคะเทพกนกป้าแมวขายให้เจ็ดสิบบาทนะคะเทพกนกเจ็ดสิบบาทเนาะนะคะ ต่อมาด้านด้านนี้เป็นเจ้าหญิงนะคะเป็นเจ้าหญิงเนาะนี่นะคะเจ้าหญิง ออกมาเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะนี่นะ ป้าแมวขออยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะคะเจ้าหญิงนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะ ถ้าราคาเจ็ดสิบบาทขอ ห้าต้นขึ้นไปส่งให้ฟรีนะคะราคาเจ็ดสิบบาทขอห้าต้นส่งฟรีนะคะเจ็ดสิบบาทมีไม่กี่ต้นแล้วค่ะนะนี่นะคะป้าแมวพามาชมนะคะค่ะต่อมาเป็นบอนกาบนะคะบอนกาบนี่กัดสีมาสวยแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ บอนกาบกัดสีสวยแบบนี้แล้วนะคะนี่ ป้าแมวขายให้ หนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะ หนึ่งร้อยบาทต้นนี้ส่งฟรีจ้ะนี่นะคะ ต้นนี้ส่งฟรีนะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทค่ะ ค่ะต่อมาเป็นบอนกาบกระถางนี้สวยมากนะคะป้าแมวขายให้ร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ร้อยยี่สิบบาทนะคะส่งให้ฟรีนะคะต้นเดียวก็ส่งจ้ะนี่นะคะ ร้อยยี่สิบบาทจ้ะนี่นะคะ ต่อมารวยล้นฟ้ากระดูกขาวนะคะป้าแมวมีมาแบ่งปันสองกระถางนะคะนี่นะคะมีมาแบ่งปันสองกระถางค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะส่งฟรีค่ะกระถางละหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีค่ะต้นเดียวก็ส่งนะคะ ส่งฟรีจ้ะนี่นะคะส่งให้ฟรีนะคะต้นเดียวก็ส่งจ้ะส่งให้ฟรีค่ะ ต่อมาศิลาหุ้มทองหน้าสวยๆแบบนี้นะคะหน้าจงจุดทะเบียนเนาะเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะศิลาหุ้มทองนะ เจ็ดสิบบาทนะคะมีอยู่แค่นี้นะคะเจ็ดสิบบาทนะ ค่ะต่อมาเป็นนาลีบูรพานี่นะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทมีสองต้นจ้ะ นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทสองต้นนะ ส่งให้ฟรีนะคะส่งให้ฟรีนะคะ อันนี้เหลือต้นเดียวจ้ะ ชินหน้าบัญชรในกระถางนี้มีสองต้นนะคะเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต่อมาเป็นลูกไม้ด่างแบบนี้นะคะลูกไม้ด่างแบบนี้ป้าแมวขายให้ร้อยยี่สิบบาทนะคะ ร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะคะร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะคะมีอยู่ต้นเดียวจ้ะลูกไม้ด่างนะคะ มาต้นนี้นะคะนี่ อันนี้เป็น อันนี้เป็นจันประกายดาวนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะจันประกายดาวนะคะ จันประกายดาวนะคะนี่ ป้าแมวขายให้สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้ะจันประกายดาวนะคะนี่นะคะ จันประกายดาวจ้ะนี่นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีจ้ะ ค่ะต่อมาลูกไม้เนี่ยนะคะมาถึงลูกไม้แล้วนะนี่นะคะ เอฟ ซี กระถางที่หนึ่งนะคะนี่นะคะป้าแมวไล่ไปเลยนะคะ กระถางที่หนึ่งจ้ะ มีสองต้นนะจ๊ะได้ถึงสามต้นนะคะต้นนี้นะนี่นะคะ ได้สี่ต้นนะกระถางที่หนึ่งอ่ะ นี่นะคะกระถางที่หนึ่งค่ะป้าแมวขายให้ กระถางละร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ส่งฟรีนะคะต้นเดียวก็ส่งฟรีจ้ะนี่นะคะร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะมีหลายต้นนะคะป้าแมวซูมดูใกล้ๆเลยนะคะกระถางที่หนึ่งจ้ะนี่นะคะ ต่อมาเป็นกระถางที่สองนะคะ ใบนี้ติดด่างมาแบบนี้นะคะนี่นะคะ ราคาเดียวกันนะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะส่งให้ฟรีจ้ะต้นเดียวก็ส่งฟรีนะจ๊ะ ซื้อสองต้นก็ส่งฟรีค่ะต้นนี้นะคะนี่สวยนะคะเป็นลูกไม้สวยๆมีสอง ต้นนะคะในกระถางมีสองต้นนะคะ ร้อยห้าสิบบาทจ้ะเอาไปลุ้นหน้ากันนะคะเปิดด่างมาแบบนี้นะ ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ แล้วมาต้นนี้นะคะนี่ มีสองต้นนะคะมีสองต้นจ้ะเห็นไหมคะ เห็นนะคะเขาจะเปิดต้นนี้น่าจะเปิดเป็นออกชมพูนะคะรอรอรอลุ้นนะคะ นี่นะคะเป็นลูกไม้ของเทพจุตินะคะเทพจุติ เจ้าปอแก้วเจ้าวังนะคะเม็ดเม็ดนี้นะคะเป็นเป็นเมล็ดนี้นะคะเทพจุติเจ้าปอแก้วเจ้าวังนะคะเป็นไม้เมล็ดนะคะ นี่นะคะ สามสี่กระถางที่สี่แล้วค่ะต่อมาเป็นกระถางที่ห้านะจ๊ะกระถางที่ห้าเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ เอฟ ซี ดูใบเขาสิคะบิด ม้วนเอ่อปลายใบเขาจะม้วนหยักเข้าไปนะคะต้นนี้นะ จ้าต้นนี้นะคะนี่ กัดสีออกมาสวยมากนะคะ ต้นนี้โตไปเขาน่าจะป้ายนะคะ มีต้นเดียวนะคะนี่นะคะมีต้นเดียวจ้ะ อ่ากระถางที่หกแล้วนะคะ ต่อมาเป็นกระถางที่เจ็ดจ้ะนี่นะคะกระถางที่เจ็ดมีสองต้นจ้ะ กระถางที่เจ็ดมีสองต้นนะคะ ราคาเดียวกันค่ะร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้ทรงใบกลมนะคะ เอฟ ซี เหมือน เหมือนสยามนฤมิตเลยเนาะแต่ว่าทรงใบเขากลมนะสยามนฤมิตเขาจะเป็นบอนป้ายนะคะ นี่นะคะกระถางนี้มีต้นเดียวนะจ๊ะ ค่ะมาต้นนี้ค่ะเปิด เปิดหน้าเป็นลักษณะนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะ แบบนี้จะสวยนะคะมีต้นเดียวค่ะวันนี้ป้าแมวก็มามีมาประมาณแค่นี้นะคะ เอฟ ซี ชอบต้นไหนโทรหาป้าแมวได้นะคะลูกไม้มีแค่สิบสองกระถางค่ะนี่นะคะมีแค่นี้ค่ะต้นเดียวป้าแมวก็ส่งให้ฟรีนะคะ เอฟ ซี ถ้าเจ็ดสิบบาทขอให้ซื้อห้าต้นขึ้นไปเนาะป้าแมวก็มีแค่นี้แหละค่ะมีประมาณนี้ มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะส่งฟรีนะคะรายการนี้ส่งฟรีไม่ ไม่ไม่ไม่มีบวกเพิ่มนอกจากปลายทางป้าแมวขอเพิ่มยี่สิบบาทนะจ๊ะป้าแมวขอเพิ่มยี่สิบบาทจ้ะ ขอแค่นี้นะคะค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆถึงว่าจะมี คลิป เล็กๆน้อยๆป้าแมวก็เอามาฝาก เอฟ ซี นะคะ ค่ะด้านนี้นะคะเป็นน้ำหมักที่ป้าแมวผสมแล้วนะป้าแมวก็ใส่ลงไปเลยนะคะป้าแมวก็ใช้เยอะนะคะบอนสีป้าแมวเยอะนะคะป้าแมวใส่ยาคูไป ยาคูแบบนี้นะคะสามขวดนะคะ เอฟ ซี แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ สองขวดเนาะป้าแมวใส่แบบนี้เลยนะคะเพราะของบอนป้าแมวเยอะป้าแมวต้องหมักเยอะแล้วก็ไข่สามฟองนะคะใส่ไข่ไปสามฟอง กะปิ หนึ่งช้อนเต็มเต็มช้อนโต๊ะเราเนี่ยค่ะช้อนกินข้าวเรานะคะหนึ่งช้อนเต็มเต็มเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะป้าแมวก็คนคนรวมกันเลยนะคะนี่นะคะเป็นแบบนี้เลยนะเดี๋ยวป้าแมวก็อันนี้ป้าแมวก็ได้ใส่ใส่ขวดไปมั่งแล้วนะคะนี่นะ ป้าแมวแนะนำให้ใช้เป็นขวดแบบนี้นะคะขวดน้ำโค้กขวดอะไรก็ได้นะคะแล้วก็เจาะฝา นี่นะคะเจาะไว้แบบนี้นะไม่ต้องไม่ต้องหมุนให้เขาแน่นมากนะคะนี่นะคะตอนนี้ตะกอนมันก็นอนก้นเนาะนี่ป้าแมวก็ทำได้เอาไว้ลด เอาไว้ลดบอนสีเรานะคะ เอฟ ซี เวลาลด เอาหมักไว้เนี่ยป้าแมวหมักไว้ สิบห้าวันนะคะนี่ยังไม่ได้นะเพิ่งทำวันนี้นะคะเรามาเริ่มทำพร้อมกันเนาะบอนสีเราจะได้สวยๆเดี๋ยวให้ป้าแมวทดลองก่อนนะเพราะว่าบอนสีของป้าแมวเยอะ ป้าแมวใส่ไข่ไปในนี้สามฟองนะคะ เอฟ ซี ใส่ไข่ไปสามฟองด้วยจ้ะ ค่ะบอนสีของป้าแมวน่ะเยอะให้ป้าแมวลองของป้าแมวก่อนหลังจากหมักได้สิบห้าวันหรือยี่สิบวันแล้วเดี๋ยวป้าแมวจะมาทำการ ฉีดพ่นบอนสีของป้าแมวนะคะทุกต้นไม่ว่าต้นเล็กต้นน้อยป้าแมวก็จะลองทำดูแล้วจะให้ เอฟ ซี F นะคะ เอ้ยไม่ใช่ F ติดตามผลขอขอทาขอประทานโทษจ้ะป้าแมวก็พูด ผิดเรื่อยเลย เอฟ ซี นี่นะคะโอ้ยป้าแมวเป็นคนแบบนี้ น่าจะถือโทษโกรธป้าแมวเนาะ ป้าแมวลืมค่ะขออภัยนะคะ ลืมมีชายชนเขาอยู่ต้นนึงเนี่ยของเจ้าของเองค่ะแดงออกมาแบบนี้แล้วใบก็แดงออกมาแบบนี้เนี่ยต้นนี้นะคะ ป้าแมวขายให้เจ็ดสิบบาทนะนี่เป็นของป้าแมวเองจ้ะนี่นะคะขายให้เจ็ดสิบบาทจ้ะ นะคะ ค่ะส่วนชมพูทวีปกระถางนี้นะคะนี่นะคะ มีสองต้นนะคะมีสองต้นเนาะอันนี้ก็ประมาณได้ได้ได้คืบกว่าแล้วล่ะแต่เขาได้สองต้นนะจ๊ะกระถางนี้ป้าแมวขอหนึ่งร้อยบาทนะมีสองต้นจ้ะชมพูทวีปนะคะ อันนี้ม้าเฉียวนะคะลืมบอกชื่อไปอันนี้ม้าเฉียวค่ะ ม้าเฉียวเขาจะสวยนะคะเขากัดสีแบบนี้นะคะป้าแมวขายให้แปดสิบบาทนะคะม้าเฉียวจ้ะค่ะวันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีแค่นี้แหละค่ะ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแมว ตลาดบอนสีด้วยนะคะ เอฟ ซี ถ้าป้าแมวรับสายไม่ทัน อย่าว่าป้าแมวนะคะเดี๋ยวหลังจากป้าแมวทำ YouTube เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวป้าแมวขอ ไปสวดมนต์ สักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวป้าแมวก็จะมารับสายเนาะแต่โทรได้ ตลอดนะคะเดี๋ยวป้าแมวตอบค่ะถ้าป้าแมวพูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ บุญนี้ขอให้ส่งถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ค่ะป้าแมวขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะขอให้มีความสุขความเจริญ คอมเมนต์มาพูดมาคุยกับป้าแมวบ้างนะคะอย่าลืมกดถูกใจให้ป้าแมวบ้างนะจ๊ะถ้าส่วนท่านใดที่ต้องการ อ่าดินลืมบอกดินไปอีกแล้วป้าแมวก็เป็นคนขี้ลืมอย่างนี้แหละอืมทำยังไงเนาะสมองป้าแมวนี่เนาะไม่ดีเลยดินนะคะดิน ดินโลละสามสิบบาท สี่โลขึ้นไปส่งให้ฟรีจ้ะสี่โลป้าแมวส่งให้ฟรีนะนะคะสิบโลก็ส่งฟรียี่สิบโลก็ส่งฟรีจ้ะนะคะขอให้คือให้ซื้อสี่โลขึ้นไปนะคะ เอฟ ซี สี่โลโลละสามสิบบาทนะคะ อ่าดินที่ป้าแมวทำการอ่า YouTube ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะบางท่านก็ได้ส่งถึงบางท่านแล้วนะคะบางท่านก็บอกว่าดีป้าแมวดินนี้ดีดีนะคะ เอฟ ซี ก็ ถ้าสนใจดินของป้าแมวก็ โทร add ไลน์มาได้นะคะโลละสามสิบบาทสี่โลส่งให้ฟรีสิบโลก็ส่งให้ฟรีจ้ะ นี่นะคะเป็นดินปุ๋ยนะคะปุ๋ยใบช้ำฉานะคะค่ะป้าแมวขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะท่านใดที่ผ่าหัวบอนแล้วใช้มะนาวของป้าแมวทาแล้ว คอมเมนต์มาบอกนะคะว่าหายคันบ้างไหมนะสวัสดีจ้า